โอ้ <laughs> ไม่นะ Grow a Garden นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับ Grow a Garden เนี่ย 747,000 คน เดี๋ยวนะ Steal Brainrot Lot Brainrot 1 ล้าน ไปไกลเลยเนี่ย <laughs> มีอัปเดตอ่ะหรือว่าอะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เก้าคืนเอ้ยก็เก้าคืน 1.6 ล้านเฮ้ย เฮ้ย Grow a Garden เป็นอะไร <laughs> ไม่ Grow a Garden ไม่นะ หรือว่าเกมเราก็จะตาย กูสาเติมไปเป็นแสน แขนไม่ได้จับ ใช่ไหมเนี่ย ไม่นะเจนเดลเจนเดลทำอะไรอยู่ <laughs> อัปเดตก่อนก็เจนเดลไม่อยู่ แล้วก็ให้คนอื่นไปทำแทนเจนเดลที่จะโยนเกมทิ้งหรือไง เราจะเล่นเกมอะไรดีอะทุกคน เก้าเก้าคืนไหมโอ้ยเกมนี้ดูน่าเล่นกว่าเยอะเลยนะ เออหักกระดูกเนี่ย มันไม่ใจเย็นๆ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหไม่ได้เข้าเกมมาวันหนึ่งเพราะไม่มีอะไรทำเนื่องจากมีผลไม้ครบหมดแล้ว เก่งจัดๆแต่ว่าเจ้าตัว Robux เนี่ยก็ไม่อยากเติมนะมาสู้โบนมาซ่อมไม่ได้อะเติมทำไมสู้โบนมาซ่อมไม่ได้จะไปเติมเพื่ออะไร ถูกต้องไหม นี่ของใครเนี่ยแป๊บนึงนะ หวานเจี๊ยบเลยแมวแมวเราจะไม่แกล้งคน เด้ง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 โอ้โหภาพพลังสวยเลยทุกคน ผมกำลังเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ๋อโอเค ผมเลิกเล่นอ๋อเราเล่นเราเล่นนึกว่าภาพกระตุกแล้วคนเลิกเล่นไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวเลยไหนดูสิมันเกิดอะไรขึ้น Grow a Garden เนี่ย <laughs> Rebirth นี่ผมก็ไม่ได้ทำเลยนะทุกคนมันดูแบบมันขี้เกียจอ่ะ แล้วมันรอ24ชั่วโมงอ่ะทุกคนแล้วผมก็ขี้เกียจอ่ะนี่ต้นอะไรเนี่ย เป็น Burning Bud ครับ ติด Sunrise Cloud Touch แล้วก็ Twist เนี่ยครับต้น Burning Bud แป๊บหนึ่งนั่นเพื่อนมีไหมเพื่อนพี่ขอต้นหนึ่งได้ไหม <laughs> ไม่ได้จะว่าหรือว่าจะอะไรนะ แต่ว่าต้นนี้สวยดีนะ แต่ว่า <laughs> ดูใหญ่ๆยังไงไม่รู้อะแต่ว่าไม่ติด Twisted ครับเออไม่ติดไม่เป็นไรไม่เอาแล้วบ้านคนนี้ล่ะโอ้ยแมงปอท่อตัวใหญ่เลย ทุกคนฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ เกมนี้เนี่ยผมคิดว่านะเขา คอนเทนต์เขาสวยนะทุกคนนะ เนี่ยมันก็น่ารักดีทุกคนเก็บเจ้าพวกหิ่งห้อยเนี่ย แต่ว่าแอบน่าเบื่อไปหน่อยนะสิใช่ไหมเอาเป็นว่านะครับ ทุกคนฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าทำไมเนี่ยถึงเลิกเล่นกัน ของผมเนี่ย ผมไม่ถึงกับเลิกเล่นแต่ว่าผมเลิกเล่นเลิกเล่น <laughs> มันก็กบมา กบถ้วยกลับมาเลิกเล่นเหมือนเดิมนี่นาเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะครับ ไม่มีอะไรทำเลย คือคุณเจนเดลเขาอัปเดต น่าจะอัปเดตเรียกได้ว่าน่าจะผิดจุดในสิ่งที่ควรจะเป็นแหละมั้งนะครับบวกกับเงินผมยังมีอยู่ร้อยเดียวอยู่เลยครับตอนนี้ครับผม <laughs> ยังไม่มีเงินสักบาทเลยในบัญชีเนี่ย ตอนนี้มีอยู่100เนี่ยไปซื้อมาม่าแถวไหนดีเนี่ยเออซื้อข้าวกับมาม่าดีกว่าอุ้ยแต่ว่าชีวิตจริง100นี่ได้หนึ่งมื้อนะหนึ่งมื้อใหญ่อยู่ แต่ว่าใน Grow a Garden นี่กินแก่ไป <laughs> กินแกบแล้วจริงๆเกมเขาแหลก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 เพราะอะไร แหลกแหลกอ๋อส่วนแต่ละคนโอ้โห โอเคไม่มองแล้ว <laughs> มองแล้วแหลกนะครับวันนี้ไม่เป็นไรครับทุกคนผมเนี่ยไปทำนอกรอบมาถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่า โอ้โหแล้วพี่ทำไมพี่มีแค่เดียวเนี่ยต้นนี้คือต้นอะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวลองปลูกดูสักต้นหนึ่งดู ต้นนี้ก็ได้ลองดูซิว่ามันสวยไหมคือต้นไม้เขาไม่ค่อยมีเสน่ห์ในการที่เราอยากจะเก็บมาซื้อทุกคนเก็บมาทำอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นตี 5ตี 4เนี่ยแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าคิดแบบแบบไม่ใช้สมองเลยนะ <laughs> ผมคิดว่าเกมเนี่ยอาจจะต้องอัปเดตในสิ่งที่คนดูไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเหมือนครั้งก่อนเนี่ย Rebirth นะครับเอาเงินหมดเลยแล้วก็เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เสียใจที่ ต้องเสียเงินไปใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็ต้อง rebirth ไม่ rebirth ก็ตกยุค rebirth ตังก็หมดโอ้ <laughs> มีแต่ความเครียดเกมนี้มีแต่ความเครียดตอนนี้ลุงแซมนี่กินอาหารทีนึงเนี่ย24ชั่วโมงกว่าจะป้อนได้ผมทำอยู่2วันกว่าจะได้เนี่ยได้ tier 2เนี่ยแล้วก็เลเวล3ขั้นต่อไปเนี่ยก็จะได้นะครับซึ่งโอ้โหอีกวัน2วันนะทุกคนอะ เนี่ยลองให้กินดูนะอันนี้คือผล1ล้านล้านเป็นอาหาร1ล้านล้าน <laughs> ใหญ่เกินทุกคนจนมองไม่เห็นลองใส่ให้ดูนะครับอร่อยแซ่บแซ่บหลายแน่นอนนี่ครับลุงแซมให้ไปอีก7แต้มครับเมื่อกี้เหลืออีก13ก็น่า2วันนะครับทุกคนคิดดูมันก็ค่อนข้างนานนะอีเวนต์ก็ นาน เงินก็หมด rebirth ก็หายแต่แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะผมมาวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมได้ข่าวว่าผมเนี่ยจะกลับมารวยได้แล้วครับ <laughs> ผมจะกลับมารวยได้แล้วเอาละเพื่อนอะ ขออนุญาต trade หน่อยได้ไหมเพื่อนรู้สึกว่าเขามีการ trade เงินได้แล้ว เพื่อนไม่รับเลยโอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ยเนี่ยสวนสวยนะทุกคนนี่ไง คือเราสามารถให้เงิน เฮ้ยอย่าเพิ่งปฏิเสธสิมาเอาของฟรีก่อนสิโอ้ย ใจเย็นใจเย็น <laughs> ขอดูได้ไหมว่า trade เงินเป็นยังไงอ่ะคนนี้ก็ได้อ่ะถ้าแกไม่เอาเดี๋ยวเราจะให้ผล 6,000 กิโลให้กับคนนี้เร็วสักคนหนึ่งฉันจะให้ผล 6,000 กิโล เฮ้ยมันไม่มีค่าเลยเหรอเอาเร็วมาเอาผล 6,000 กิโลมันคือบทผสมที่หายากที่สุดในไทยเลยนะเฮ้ยไม่คุยกันเลยเหรอ โอ้โห โหดร้ายมากเลยอ่ะคุยกับน้องอนิเมะดีกว่านี่เราเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมน้องอนิเมะมีอยู่1ล้านบีอ่ะ1ล้านบีเดี๋ยวผมเบรกด้วยบัวผสมก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่แกออกอีกผล ผลนี้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้เอ้ยขอโทษขอโทษเฮ้ยเฮ้ยขอโทษเฮ้ยไม่ใช่นี้เฮ้ยเฮ้ยออกไปละโอ้โหเกือบโดนปฏิเสธโอ้ เอา 6,000 พอเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่แกปฏิเสธอีกนะครับซึ่งถ้าเรานะครับ add 100เนี่ยอีกคนครับผมได้90 บาท <laughs> มีภาษีเจนเดลมีภาษีโอ้ยิ่งเล่นยิ่งเครียดโอ้ย ได้ไปไม่เต็มอีกไม่เต็มร้อยอีกเอาอีกคนนึงให้มา90 ทีทุกคนเห็นไหมเขาน่าจะให้มา100 ทีครับแล้วก็มันเหลือแค่นี้ นะครับเขาก็หักไป 10% เรียกได้ว่าภาษีโหดจัดหน้าเลือด <laughs> คอขึ้นเอ็นน่ะบอกเลยเอ็นขึ้นคอเจนเดอร์ทำไรเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่านี่โอเคแต่ไม่โอเคคือพี่ทำไมพี่เพิ่งมาตอนนี้ เงินผมเหลืออยู่100 บาทพี่ จะรับผิดชอบยังไง ผมเครียด <laughs> ผมเครียดแล้วก็รู้สึกว่าผล 6,000 กิโลเนี่ยของผมตอนนี้เนี่ยเอามาอีกสักอันสิ ขอโทษนะเพื่อนนะ ขายได้ราคาเดิมหรือยังเมื่อครั้งก่อนเนี่ยได้แค่1 ล้านล้าน กลับมาราคาเดิมแล้วครับ นี่คือโอ้ในที่สุดเจนเดลก็แก้ไขครับ นี่ทุกคนเย่ คือจากครั้งก่อนคลิปก่อนเนี่ยเขาจะเหลือแค่1 ล้านล้านนะทุกคนนะอันนี้คือ ดีขึ้นเอาขายไม่ได้อีก <laughs> เกมทุกคนไปออกดีกว่าเดี๋ยวผมลองไปก๊อปปี้ให้ดูนะครับว่ามันยังก๊อปปี้แล้วมันจะ ครั้งก่อนเนี่ยจะก๊อปปี้แล้วได้1 ล้านล้านเองนะ ผลมันโดน fix เอาไว้อะว่าโอเคคุณก๊อปปี้ได้เท่านี้นะโดนแก้ไปหมดเลยเรียกได้ว่าผลยักษ์ก็ไม่มีผลนะทุกคนเศร้ามากแต่ว่าไม่เป็นไรครับถ้าเขากลับมาเราก็ใช้เจ้าหมึกไปก๊อปได้เอาหมึกมาคืนเราก่อนแป๊บหนึ่งโอเคได้หมึกคืนแล้วอันนี้คือสวนฟาร์มเลเวลนะครับโอ้เห็นแล้วก็ร้าน Bew PaKorn เลยแล้วกันนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็ร้านน้องยูเนี่ยปัจจุบันก็ยังฟาร์มนะครับยังเปิดฟาร์มEXP นะครับยับเยินเลยนะทุกคนดู <laughs> สวนหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับ แต่เกมกำลังจะระเบิดไม่นะขาดทุนโหขาดทุนยับเยินเลยได้หมึกมาแล้วเดี๋ยวไปก๊อปปี้ผล 6,000 กิโลกันดูซิว่าเขาจะแก้หรือยังอ๋อคิดถึงโหไม่ได้เห็นนานเลยโอ้โหยังอยู่ โอเค108 คิวนะครับปัจจุบันนะครับเรียกได้ว่าขายแค่10ผลเนี่ยได้มา1 QI นะครับนี่ยังได้อยู่นะ ยังหาเงินไม่ยากโอเครหัสเราก็อยู่ในแอปนี้โอ้โหกระตุกอ่ะใส่หมึกเข้าไป แล้วก็เอาแรคคูนมา ขออนุญาตก๊อปสักหนึ่งนะครับสักหนึ่งนักสักหนึ่งผลเดี๋ยว แรคคูนเราอยู่ไหนโอ้ผมน่าจะเผลอไปแจกคนแน่นอนเลยอะไม่ แรคคูนหายไปไหนไม่รู้น่าจะแจก FC ไปครับตัวหนึ่งไม่เป็นไรเอามาโอเคกลับมาอีกรอบหนึ่งครับอ่ะแรคคูนเอาเข้าไปโอ้บ้านผมฝนตกนะอาจจะเข้าไมค์เล็กน้อยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งเบรกเราเก็บอะไรก่อนอะไรออกเอาออกอีกอันหนึ่งออกเฮ้ยเก็บไม่ได้เล็กนี้ฮึบ ฉากเมื่อกี้กระโดด save จัดก๊อปปี้ได้แล้วนี่คือเขาติดแล้วนะครับเขาเลยแบบมองไม่เห็นนะเพราะผลใหญ่เกินโอเคเอาผลเดียวก่อนผมอยากรู้ราคาว่าเขากลับมาหรือยังนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้กระโดด save ไม่ทันเหรอเนี่ย replay ดูอีกรอบโอ้โห กระโดดมาอย่างสวยเลยมันไม่ทันกี่โมงเนี่ยมันทันเฮ้ยอย่าบอกนะก๊อปไม่ได้แล้วหรอโอ้อุตส่าห์เมื่อกี้กระโดด save พอเลิกฉายภาพซ้ำ อ่ะก๊อปไปงำอร่อยมากมาลูกพ่อ พ่อกำลังไปเอานะลูกนะเฮ้ยเดี๋ยว โอเค มาแล้วครับโอ้เผลอชักออกมาโอ้ระเบิดเซิร์ฟอีกแล้วโอเครู้สึกจะกลับมาแล้วนะครับ <laughs> happy แค่นี้ทุกคนจริงๆผมก็พอใจแล้วนะแต่บางคนที่แบบเขาไม่ได้มีผลยักษ์แบบผมแล้วเสียเงินไปแล้วก็คงยังเสียใจไม่หายแน่นอนนะแต่ว่าของผมเนี่ยกลับมานะครับผม <laughs> ผมกลับมาแล้วเย้ผมกลับมาแล้วเอาละตอนนี้ขอขายหมดเลยแล้วกัน มาครับเงิน กลับมาแล้ว <laughs> กลับมาเท่าเดิมเป๊ะๆโอเคครับ 1SX ครับทุกคนคือถ้ารอบนี้เนี่ยผมอยาก rebirth นะผมอาจจะเสียแค่ 10% ทุกคนแล้วก็เอา trade ให้รหัสสำรองนะครับแล้วก็ไป rebirth โอเค ชื่นใจขึ้นมาหน่อยรู้สึกอยากเล่นขึ้นมาเลยเนี่ยเงินก็โอเคนะแต่ว่าเรื่องนี้ผมไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าติดที่กิจกรรมเขายังเล่นไม่ค่อยสนุกมากกว่าเนาะช่วงนี้อันนี้เงินก็เด็กๆบางคนก็เสียใจแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะติดเรื่องกิจกรรมไม่มีอะไรทำซะมากกว่าเนาะอ่ะแต่ว่าตอนนี้ครับ <laughs> ผมกลับมาแล้วโอ้สวัสดี FC โอ้โหตื่นเช้าจังเลยแฮะตอนนี้ 5:30 นะครับตื่นเช้าจัง ชาวไร่ด้วยก็ไปว่านะครับเดี๋ยวรออัปเดตหน้านะอัปเดตนี้น่าจะครบแล้วนะครับแล้วก็ผลไม้ของลุงแซมเดี๋ยวรอเวลต่อไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเก็บให้ครบก่อนอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมกลับมาแล้วนะครับเงินผมกลับมาแล้วตอนนี้คอมเมนต์แล้วกันที่ไม่ชอบกิจกรรมนี้เป็นเพราะอะไรนะครับหรือว่าเลิกเล่นเพราะอะไรนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปเอาเจอใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับ